สาม
ซูมค่ะ
ซูม
나만의 honey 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 돌아서야 하니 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 언제나 난 너 하나만을 원하고 있는데 Oh baby honey honey.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ
พาวครับ
Powerpuff Challenge รอบนี้นะคะก็มีเกมมาให้เล่นอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
เกมบ่อยจังวะ
ใช่ค่ะรอบนี้เป็นเกมที่เรียกว่าใช้คำเนี่ยต่อกันไปเรื่อยๆ
เช่น
เช่นน้ำ
น้ำอ่า
ก็จะเป็นน้ำตก
น้ำใจ
น้ำส้ม
น้ำแบน
น้ำเขียว
น้ำองุ่น
น้ำตาล
น้ำปลา
ค่ะจะเป็นประมาณนี้นะคะ
<laughs> อุ้ย
ซึ่ง
ตัวอย่างเหรอตัวอย่างแล้วก็แบบก็นึกไม่ออกแล้วนะ
ตัวอย่างค่ะ ซึ่งเราจะมีแป้งตัวนี้นะคะซึ่งทุกคนจะถูกบีบไว้ที่มือเลยค่ะเอาไว้
โอ้ ย
ให้เวลาเพียงแค่สามวินาทีถ้าตอบไม่ได้ก็คือต้องปัดหน้าตัวเองเอาละค่ะเราจะมีทั้งหมดสิบคำนะคะวันนี้ก็จะเริ่มต้นไล่จาก
พี่ใหม่
อ่าไล่จากฉันก่อน
เราจะมีเขาเรียกว่า
ทีมงาน
เดี๋ยวเรียกว่าทีมงานดีกว่า
เรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่าคนใกล้ตัวคนบางคน
คือผัวในผัว
อย่า อย่าพูดได้หรอพูดได้หรอพูดได้ปะ
อ๋อเหรอ
พูดว่าอะไรคะ
ว่าว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอก
ทีมเป็นทีมงานค่
อ๋อ
เป็นทีม
ะ
ทีมงานเหรอโอเค
งาน ที่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้
อ่าวะ แรงมากเลย
มา
เริ่มง่วงแล้วนะ
คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ตะ
ตะ
ตลาด
ตะไคร่
ตลก
ตะหลิว
ตะลุง หนึ่ง
ตะขาบ
ตะเลิด
ตะลิงปิง
ตะตะขบ
หนึ่ง
ตะมอย
ตลอดไป หนึ่ง
สอง
ตะละลำ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ใช่หรอกอีอ่ะ
อะไรอ่ะ
แต่ละลำอะไร
แบงกินหัวไปนะ
ทุกคนซูมค่ะ อ่ะคำต่อไปค่ะทีมงาน
คำต่อไปคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าผ้า
อุ้ย
ผ้า
ผ้า
ห้า
ผ้าไหม
พระปุโตะ
ผ้าม่าน
พระออม
ผ้าห่ม
พระยอม
ผ้าอนามัย
พระปูโต
ไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ซูมค่ะซูม
คำต่อไปคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ฉะหรือชะ
ชะนี
หนึ่ง สอง
ชมอย
จะพลู
ชโนด
ชะล่าใจ
ฉลาด
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
โอ้ยดูพี่เต้อะ
คำต่อไป
ยาร์ดยังไม่โดน
คำที่ ขึ้นต้นด้วยคำว่า ราก
ฮะ
ราก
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 รัก
รออากอราก
อะมา
แบบลอลิงก็ได้เหรอ
รอเรือ
รอเรือรอเรือ
รอเรือ
อุ้ยมันไม่มันมีมันมีแค่รากไม้
รากไม้
รากศัพท์
รากไส้
รอเรือ
นั่นลากนั่นรอ
อ๋อเหรอ
อนุโลมไหม
มันเอาถ้าไม่มีอันนั้นไม่อันสมมติอ่ะมีอะไรอ่ะ
มี รากราคะ
ได้เหรอ
ได้
นั่นแหละฉันตอบรากลา
ว้ายเอ้า
ไม่ได้สิ
กูไม่ได้หรอ
โอ้
น่ากลัวมากเลยอ่ะตอนเนี้ย มึงกูน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย มึงน่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย
เอาง่ายๆบ้างคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า กระ
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
รอเรือ
เออ
กระเทียม
กระทิง
กระกระทะ
หนึ่ง
กระโดด
กระเดี๋ยวก่อน
กระชายดำ
กระทะ ไม่มีรอเรือ
กระทะไม่มีรอเรือ
ไม่มีรอเรือค่ะ
ว้ายไม่มีรอเรือจ้า
ไม่มีกระทะไม่มีรอเรือ
กะทะเฉยๆ
แล้วเกิดสมมติมีอ่ะ อีเต้แบบอีเต้แบบ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
กระทะมี
เออเอาใหม่
ขอขอคนละ
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอคนละข้าม
เนี่ยไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ความผิดกูแล้ว
ขอบคุณครับ
กระทะไม่รอเรือ
มาจากพจนานุกรมฉบับรัตบัณฑิตยสถานนะฮะคำว่ากระทะมีรอเรือครับผม
ใช่
ไม่ทวงอ่ะ
พวกมึงอุปทานหมู่
ไม่เกี่ยวอ่ะมึงอ่ะมึงไม่มั่นใจมึงก็ยังไม่มั่นใจเลย
คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าไม่
ไม่เหรอ
ไม่มองไม้เลย
ไม่จะกดแบบไหนก็ได้
เออได้เลย
ไม่เอา
ไม่มีเงิน
ไม่ทุ่ง
ฮะ
ไม่เลยนะ
ก็ไม่ทุ่งไงไฟไหม้ทุ่งไง
ไม่อ๋อไม่ทุ่งเอ
อ่ะก็ไม่แบบไหนก็ได้
อ๋อไม่
อ
ถูกไหมเออ
ทุ่ง อ๋อแบบไม่หอยหยิบไปได้
ไม่
เออ
ไม่รู้
เออ
ไม่ไป
ไม่เอา
ไม่ฉี่
ไม่ชอบ
ไม่ชิน
ไม่ได้รัก
ไม่เกี่ยว
ไม่ชา
ไม่รับ
ไม่เลิศ
ไม่รู้
ไม่เอ๊ะไม่รู้
มันก็ไม่รู้ไง
ไม่รู้ ผลที่เปิดออกมา
ไม่มี
ไม่มี
ยิ่งอย่ามาแสดงกูขาวหมดแล้วอีสัตว์
ไม่เห็น
ไม่เป็นไร
ไม่แตกต่าง
ไม่มัน
ไม่แตกต่าง หนึ่ง สอง
สาม
สาม
อะไรวะมันง่ายมากเลยอ่ะเออ
เออ
ทำไมอ่ะ มึงกูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ขน
ขนเพชร
อุ้ย มา
ขนศาสตร์
คนขา
ขนของ
ขนรักแร้
ขนอุย
อีได้เอาคน
หนึ่ง
ไปแล้วใช่ไหม
ขนรักแร้
สอง
สอง
สาม
สาม
คำต่อไป
อ่ะ อ่ะ
เออ
คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ระ
ระเบียง
ระเบิด
ระบาด
ระวัง
หนึ่ง
สอง
สอง
มันคืออะไรวะ
สาม
มันคืออะไรวะแหมเหี้ย
อยากบอกกูไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้นะ
เออเอาเจอก่อนมึงเอาตัวเองเจอก่อนอ่ะต่อค่ะ
คำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ปาก
ปาก
มา
ปากหมา
ปากกาหนึ่ง สอง
สอง
ปากโอ่ง
ปาก ปากน้ำโพ
ปากขวด
ปากอ่าว หนึ่ง
ปากหนู
ปากแห้ง
ปากอ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
สองปากเป้า
สอง ฮะ
ไม่ใช่ปากเป้า
มีปักเป้า
ปากเป้า
แล้วมันปักเป้า
อันนั้นมันเป้า
อันนี้เหี้ยมาก
ควายอ้วนอีอ้วนมันมันมันสารเดอีดอกอีอ้วน
เหี้ย อีดอก อีดอก แกแบบกล้าแถ แกอีดอกปะปากเป้า
เออ
คำสุดท้ายคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ทะ หรือทะ
ทะเล
ทหาร
ชนะ
ทะเลาะ
วิวาทไง ว่าเราวิวาท
หนึ่ง
ถนนตาย
ทนาย
ทะลุ
ถลาย หนึ่ง
สอง
ทะทะเลิง
สาม
ฮะอะไรนะไม่มี
อะไร
ไม่มี ไม่มีอะไร
อะไร
ทะเลิมอะไร
เฉลิมอะไร
มีแต่ทะเลิง โอ๊ยทะเลิงอะไรวะทะเลิง
เฉลิมอะไรอีดอก
ก็พอของปากหอมคอ
พออ่ะเอาจริงๆแต่ถ้าสมมติถ้าผมถ้าพี่อาร์ตไม่ได้แบบตอบผิดอ่ะพี่อาร์ตก็ไม่โดนเลยนะ เป็นคนเดียวที่ไม่โดน
ใช่ สำหรับ challenge นี้ก็ทำให้กันอย่าตอกย้ำอีกว่าพอพับเนี่ย
เป็นเพจที่
เป็นเพจที่
โง่แล้วป๊อต
อ่ะโอเคสำหรับ challenge หน้าใครอยากให้ทำอะไรหรอกเล่นเกมอะไรเออลอง
อีดอกปกติ challenge เนี่ยกูเล่นกับเพื่อนกูชนะนะเว้ย
ฆ่ามัน
ไหนก็ไหนๆแล้วเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วอาร์ต
ไม่ มันฉลาดกว่าเพื่อนอีดอกฉลาดเหรอมึงฉลาดเหรอมึงฉลาดเหรอมึงฉลาดเหรอ
ยังไงก็อ่ะก็ถือว่าเป็นเกมสนุกสนุกนะคะของพวกเรา
เออสนุกผ่อนคลายช่วงนี้
ผ่อนคลายก่อน
ก่อน ก่อนที่เราจะไม่ได้เจอกันพักใหญ่
เออเอาไปเล่นกับเพื่อนกันได้นะคะ
เออใช่ยังไงก็โควิดก็ดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
ใช่
ใช่
แล้วยังไงเดี๋ยวพวกเราถ้าเกิดว่ามี challenge อะไรมาเล่นอีกสนุกสนุกก็จะ เอามาเล่นกับลูกเพจอีกนะคะ
อ่าค่ะสำหรับวันนี้อ่ะฝากกดติดตามช่องนะ คะ
Powerpuff Gay นะครับ
พอเกจาก Facebook YouTube
ทั้ง YouTube Instagram นะครับ
TikTok ที่ไม่ค่อยเล่นนะคะ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ผมทุกๆผลงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะไงวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนนะคะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่
ับบ๊าย
ะ
ะ
บาย
ตาดาตาตาดาตาตาดาตาตาดา
돌아서야 하니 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 언제나 난 너 하나만을 원하고 있는데. Oh baby.